สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ในช่องสีไม่เคยเย้เว้ย
<laughs>
มันมันขึ้นไม่ได้มาตี โอเคโอเคโอเคง่ายง่ายง่ายโอ๊ยหนูกลัวตี สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ในช่องสีไม่เคย
เสียงมันจะเบามาก เอาใหม่
เย้
โอเค ไม่มีคนเราเปิดแมสได้
สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ในช่องสีไม่เคยเย้วันนี้เนี่ยเราอยู่สถานที่ ไกลอีกแล้ว
<laughs>
สงสัยเล่นใหญ่เกินไป
อ่าค่ะเล่นใหญ่ไปค่ะ เล่นใหญ่ไปนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่เขาเลย วันนี้เราอยู่ที่เขาสูง ดูส
เราเรียกว่าเขาประสงค์ลูก
ิ ใช่เขาประสงค์ แต่หนูจะนั่งชิงช้านี่ก็นั่งไม่ได้ โอเคคุณตากล้องช่วยหน่อย หนูว่ายุงตัวไม่ค่อยได้ให้ได้ยืนนิ่ง โอเคทุกๆคนจะบอกว่าวันนี้ เราเนี่ย จะมา จะมากิน ที่คาเฟ่นี้กัน จะมาดูกันพร้อมๆเลยนะ
นั่นก็ลูกไปที่คนลูกต้องใส่แมสแล้วค่ะ
โอเคมีคนต้องใส่แมสช่วงนี้โควิด โอเคใส่ไม่ลงสักที ลงแล้ว
จมูกค่ะ
นี
ทรายเต็มมือ
่
มือเต็มทราย <laughs>
โอเควะนี่นะแต่อันที่
ร้านนี้ชื่อร้านมินเลียนนะบ้านป่าใส ได้ป่ะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
นี่น้ำตก
น้ำตกค่ะ
ทีนี้ก็ขึ้นมาทางนี้กัน ว้าว เขาตกแต่งทาง สวยงามมากเลยเนาะ
You want to go in?
แป๊บนึงนะ ทุกคนทางเข้ามันดูสวยแปลกตานะ หนูเลยชอบเลย
พี่ขิง
ว้าว หนูชอบ หนูชอบอันนี้
หนูขึ้นได้ไหมคะหนูอะ
สนุกสนุกหนูขึ้นไม่ได้ เออ เออ โอเคขึ้นได้แล้วทุกคน เฮ้ยรู้สึกมีอาการเวียนหัวนิดนึงนะ เวียนหัว
นี่ตรงนี้ นั่งก็ได้ลูก
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ก็สั่งโรตีไม่กินเนื้อไหม ไม่ถนัด
โอเค
จะเอาเนื้อหรือไก่
กินเนื้อก็ได้
ฮะ
กินเนื้อก็ได้
เปลี่ยนเป็นเนื้อดีกว่า
ทำคลิปหนูเสียหมด โอเคโอเคดูค่อนข้างเสียวนิดนึงนะเนี่ยโอ้ เสียวโอเค มันมีรอยเท้าหมาเหมือนน้ำเคยมาอยู่ปะ ข้างล่าง
หมาหมาขิง
โอเค หนูเสียวอ่ะ
เสียว
ตรงนี้ถ้าหนูกระโดดลงไปได้ไหมคุณตากล้อง
ไม่ได้ค่ะ สูงเกินไปค่ะ เดี๋ยวมือ เดี๋ยวลงไปขาเจ็บค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ข้างหน้าของน้องขิงเป็นภูเขาเขาประสงค์นะคะ
เขาประสงค์โอเคทุกทุกคนก่อนที่จะไปเราต้องเดินข้ามก่อนแต่หนูมีทางลัด
ทางนี้ไหมคะ
โอเคทุกทุกคนมาเล่นอันนี้กัน
เอาไหม
หัว
ข้างบนไหม
ไปหนึ่งทุกทุกคนมาดูบรรยากาศให้เรียบกันก่อน โอเคนั้นขึ้นข้างบนกันเลยถ้าไม่มีอะไรโอเคทุกทุกคนเราจะขึ้นยังไง
ต้องไปเข้าทางโน้นเหรอคะมานี่ค่ะ
ต้องเปิดประตูเข้าไป
แล้วก็ไปออกทางโน้นค่ะ
โอเคทุกคนค่ะ ก็จะสบาย พอเข้ามาเออตรง
อ่าอะไรก็ได้ค่ะ
พอเข้ามาแล้วจากนั้นเราก็จะเจอกับวิวลีออฟฟ้า ตอนนี้จะเริ่มลงมาตรงนี้ก่อนนะห้าสี่สามสองหนึ่งขึ้นไปหนึ่งสอง โอเคทุกทุกคน อุ้ยตรงนี้หนูขอดูตรงนี้คือตากล้อง
ไม่มีอะไรค่ะ อุ้ม อู้
โอ้ พาหนูเอง ไปแล้วเธอ
ค่ะ
โอเคทุกคน ถ้าขึ้นมาตรงนี้ แล้วต้องระวังนิดนึงแล้วก็ ระวังอ้วกด้วยล่ะเพราะทางมันคดเคี้ยวมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ หนูเสียว
เสียว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว คราวนี้ก็ต้องขึ้นไปบันไดตรง
ข้างในค่ะไหม
ทุกคนทุกคนดูภูเขาสิ
ภูเขาค่ะภูเขาประสงค์
แล้วก็ขึ้นไปทางนี้ เดี๋ยว ระวังเสียว โอเคไม่ใช่เสียวระวัง เอาตรงไหนนี่ ทุกคนดู ดอกไม้สีสวย โอ้โหดังโคตรเลย อุ้ยนกแก้ว ไปต่อกันเลยดีกว่า โอเคทางลงนี้สามารถเอาขาหย่อนลงไปได้ใช่ไหม ทีนี้ก็ลงไป มาฟังเสียงกัน มาฟังเสียงกัน
เพลงอะไรคะ
มันเสียงตรงนั้น
ค่ะ
ดังโคตร ตรงนี้ไม่มีคน ตรงนี้ไม่มีคนนั้นเราจองต้นนี้เลยนะ
<laughs> ข้างบนดีกว่าไหมคะ
อ่าอยากถึงจองโต๊ะนี้นะ เอาโต๊ะนี้
บรรยากาศจะได้เห็นบรรยากาศนะคะ
บรรยากาศอันสวยงาม
แล้วเนี่ยเหรอ
เอาเหนื่อยใจเขาจะไป นั่นเอาโต๊ะนี้ก็แล้วกัน The Wheel of Fly
The view of อะไรนะ
The Fly
The view of the fly <laughs>
ใช่
วิวของแมลงวัน
โอเค
<laughs>
ใช่วิวของแม่
You want to sit here? Can I help?
โอเคตรงตรงโอเคเดินลงไป
You want to sit here?
โอเคหนูอยากเฮ้ยน่ากลัว
นี่นี่ก่อนไหม
โอเคหนูขอนั่งเก้าอี้อันสูงแบบนี้ก่อน
ไหวไหมคะ
มันไม่ค่อยไหว มันสูงมากมันเป็นเก้าอี้เขาเรียกว่าเก้าอี้อะไรเหรอครูตากล้อง
<laughs> เก้าอี้สูงค่ะ
อุ้ยเก้าอี้สูงหนูไม่ไหวคุณตากล้องหนูลงยังไงหนูกลัว หาสิ
เห็นไหม
มีเหรอ
ได้ค่ะ
เออทุกๆคนหนูว่ามันไม่ไหว
ไหวไหมคะ เก้าอี้สูงขนาดนี้ไหวไหมคะ
น่า
Is that okay?
ได้สักทีแต่ดูเสียวหนูจะลงยังไง
ขิงชอบไหมที่นี่
ชอบแต่ว่าเสียวตรงโต๊ะตรงนี้ ทำไมเราต้องลง ลงนรกแบบนี้ด้วย
นี่ นี่สำรวจครบแล้วเหรอคะ
โอเคหนูขอลงไปไปข้างล่างไปตากแอร์
ต้องจับดีๆนะ แม่ไม่ได้ช่วยนะ <laughs> จับดีๆ
โอเคทุกๆคนทุกๆคนชักเวียนหัวสำหรับการตามหนูนิดนึงหรือเปล่า โอเค โอ้โห อัน the wheel of the fire ห้องน้ำนี้
ไม่
เข้าได้
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ staff only แปลว่าเจ้าหน้าที่เท่านั้น พนักงานเท่านั้น ไปไหนต่อคะ
เอาข้างในยิ้มยิ้ม
จ้า ค่ะ
นั่งตั้งเลย สบายเหลือเกิน ข้าวที่ตกที่
อืม ทำอะไรคะ
อื ว้าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ซีเรียลเหรอลูก
ใช่
อยากได้อะคะ
เดี๋ยวต้อง
ได้เอาเลยครับหยิบเลยค่ะ
อันนึง
เดี๋ยวเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้หนึ่งนะคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวจ่ายพร้อมกับ อ๋อเหรอคะได้ค่ะน้องขิงแป๊บนึงค่ะ
โอเค โอเคทุกทุกคน คราวนี้เราออกมาข้างนอกแล้วหนูได้ไปตามไอ้ที่มีขามันด้วยแล้ว โอเคหนูพยายามจะขึ้นไปแต่มันยาก ยากนิดนึงนะ
นั่งตัวนี้เลยแม่
อ่ะ
นั่งตัวนี้เลย
ว้าวสบายจังเลย
Spray your hand please.
โอ้ยจะเวียนหัวเวียนประสาทนิดนึงนะ ถ้าแล้วหนูลองทางนี้ได้เปล่า
สูง
ทางนี้มันมีหญ้าชันๆอยู่นิดนึง
ได้ค่ะ
อย่างนั้นนั่งข้างล่างเลยนะ
จุ้
นั่งตรงนี้นะ
ม
ไม่
ได้ค่ะ
รู้ไหมสิ่งที่หนูชอบเกี่ยวกับการเล่น อันนี้ไอ้ก็ พอตากล้องฝากนิดนึงนะ โอเคหนูจะจะเป็นหนอนไต่ขึ้นไป วันนี้หนูใส่กระโปรงลายพรางนะ
นายพรางอะ
ข้างในมาเป็นกางเกงแม่เป็นแบบว่า ออกมาเลย ไม่ได้
ไม่โป๊ใช่ไหม
ไม่โป๊ ไม่ได้โป๊ ไม่สายอะไรนี่ คิดว่าน่าจะเป็นสายไฟนะ
ไม่ใช่
โอเคทุกทุกคนแล้ว โอ้ยเสียว เฮ้ยดูตากล้องหนูเสียว ยังไม่จบเกี่ยวกับน้ำพุ
พุ
ไม่ใช่สีน้ำตกเลย
น้องเข้าไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวต้นไม้พัง
โอ้ยต้นไม้มันมีหนามแหลมแหลมแหลมมันแทงหนูเข้าเข้าหนึ่งที แล้วทีก็เล่นอีกอย่างหนึ่งของหนู นี่ เล่นตอนนี้
เออ it's not slide มันไม่ใช่สไลเดอร์นะคะ
นี่คล้ายๆอะไร คล้ายๆ คล้ายๆ
เออน้องถูพื้นให้เขาเหรอคะ
ใช่ถูพื้น
ถูพื้นให้เรียบร้อยเลย
คราวนี้ทางโค้งจะเสียวนิดนึง ยังกับ roller coaster เลย
อืม อื อุ้ย
ไม่ไหวก็เลยลงไปหน่อย
ดอกไม้อะไรเนี่ยสวยใช่
โอ้ น่าจะเป็น
สีม่วงไม่รู้ดอกอะไร
อืม อืมหนูคิดว่าน่าจะเป็น ดอก ดอกบินนะใบของมันเป็นเป็นใบมิ้นท์นะคะ และต่อไปเราก็ขึ้นไปอีกรอบ
อ๋อ
แต่แม่ ขึ้นไปให้มันสุดนะขึ้นนานๆตรงนี้อีกครั้ง หนู
จะนั่งข้างบนหรือจะนั่งข้างล่าง
ไปนั่งตรงนู้นดิ ค่ะ นั่งข้างบนไหมพี่หญิงบอกเมื่อกี้บอกเขาว่าขึ้นข้างบน
แต่ไปนั่ง ข้างบน
ข้างบนชมวิวอะลูก
ที่นี่มีห้องน้ำบ้างไหมเนี่ย
นี่อยู่
ที่ไหนอ่ะ
ไปทางนั้น
ไปทางนั้นเหรอ
อืม you want to go?
นี่ไปออกไปออกประตูข้างนั้น
Yeah.
เข้าไปออกประตูข้าง
นี่ก็เดินไปอีกรอบหนูขอใช้วิธี
เข้าไปรอข้างบนนะ
วิธีซนของ ของเด็กๆก็กันนะ ที่สไลด์ สไลด์สไลด์สไลด์ คราวนี้ก็ไปทำอะไร
พระอาทิตย์จะตกดินหรือยังเอ่ย
แล้วก็อะไรต่อ
ตอนนี้
ทางนี้ก็อะไรต่อ ทางนี้ก็ไปทางไหนต่อคุณตากล้อง
ทางไหนลูกจะไปห้องน้ำเหรอคะ
ใช่
น่าจะทางนี้ค่ะ
โอเคเดิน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  ตรงนี้รอดได้ ไหม
No, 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 this way. <laughs> Happy?
เลยอะ Holy the fire แต่ the fire
Is that the toilet?
Is this the toilet?
No? I'm not sure.
Is this a toilet?
Okay.
Oh no.
Yes, here toilet. Go up.
It's not the toilet?
Yes, ค่ะ
โอเค ทุกคน ขึ้นไป
ไหนคะ man and woman.
เอ่ อ
This for women.
รู้ไหม
Yes.
ไปไหนเนาะที่เขาได้
ได้ค่ะ โอเค
โอเค
เดี๋ยว
มาโหลดทางนี้ซะเลยโอเค
ไปทางนั้นไม่ได้ค่ะกลับทางเดิม
หนูมีทางละ
แล้วน้องจะขึ้นไปข้างบนหรือยังเนี่ย
หนูขอไปข้างล่างก่อน
อ๋อ
เอาไปตากแอร์เย็นฉ่ำ ข้างในกว่าหนูไม่เข้า
ตากแอร์แล้วน้องเปิดแมสไม่ได้นะ น้องขิง เปิดแมสไม่ได้ในห้องแอร์ นอกจากเดินขึ้นไปหาพ่อข้างบนเลย เปิดแมส ไม่เราไม่เปิดแมสทาน ในห้องแอร์นะคะ เราไปทานที่โล่งๆนะคะ นี่ค่ะ
จะขึ้นจะไป หนูถึงไม่ได้จะจะไปกินในนั้นสักหน่อยจะไป ตากแอร์แล้วก็จะไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเลยนะ โอเคทุกทุกคนมาดู วิวสูงมาก โอเคคนไปหมดแล้วคราวนี้ ตาเราล่ะ ดูวิว of the ground ว้าวน่ากินจังเลยหอม
โอ้ยน้ำอะไรของน้องขิงเนี่ย
น้ำอะไรนี่
Can I
น้ำอะไรเหรอ
Can I stop?
โอเค
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เดี๋ยวน้องขิงเขา
กินข้าว
เอาอะไร
กินข้าวไปดูทำกับดูวิวภูเขาสวยๆต่อต่อหน้าของตัวเองโต๊ะตรงกลางตรงเนี้ย
โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องขิงเขาเวลา กินก่อน
โอเค
จ้า
ทุกคน บ๊ายบาย
เนาะบ๊ายบายแล้วนะไม่ต้องถ่ายต่อแล้วนะคะ
บ๊ายบายขอตัวไปกินข้าวให้เต็มอิ่มก่อน
จ้า